สีงามกันสร้างมึงมัดจำกูก่อน ใครมัดจำปั๊บกูไปสู้นะแต่กูช่วยมึงก็มีหัวผันมาท่านนั่นเลย
เดี๋ยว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  พอภาพ สู้ให้บัวผันมาตอนไหนคะ
ก็ส่วนข่อยไปเบิ่งหมอลำบัวพันธุ์ทั้งโส
โอ้หมอลำสิ่งมาเบิ่งบัว
เมียครับ
ผัน
มันเป็นหัวผันเมีย
เฮ้ย
ทำไมเอาเงินไหมเอาเงินไหม
ก็เป็นแปลกๆที่
ไป
นะ
เป็นจังได๋คือเป็นอย่างๆแค่แค่หมอค่ะ
พอภาพอยากเมาจักหน่อย
ได้มาแต่ใส่สันนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไป
แม่พ่อเป็นแม่คนมาทางสูงกัน
โอ้ย องค์เหนือหัวเราไม่ได้เห็นสี
เรื่องหัวก็ไป
โอ้ยพระราชา
มึงเป็นลูกเคยมาแล้วท่านดิ ปาดบางทีรักโคตรซัวเลย
นางร้องกันเสียงก่อนจักสั
กูมัดจำมึงแล้วมึงออกขึ้นมึงบ่ดี
เออมันดีอยู่หาลักเทีย
เอา
ใส่ผู้สาวใส่
หมอพาเอ้ย
ทางเท่าดี
พี่ พระธิดามณีแก้วพระเจ้าผู้งามกระดอ
สิ่งแต่งงานก็มายิ้มเนี่ยพ่อแม่มาบอกว่าสอนกันเรา
มันเป็นยังไงก็เดี๋ยวนี้ฮะ มันเป็นตะสูตรขวัญได้บ่เดี๋ยวนี้
ได้เสมอเจ้าสาวแต่บ้านอีก
เป็นพระธิดาของพระมหากษัตริย์นี่นี่
กษัตริย์เป็นพ่อมัน
แม่
มันเป็นพ่อกูแม่ เออ ยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะแม่
เอาล่ะหมอพาเอ้ย
ครับผม
ได้เลิกงามยามดีแล้ว ถ้าเป็นที่สู่ขวัญของหลวงพระพี่ ก็มานี่แก่ลูกของเราเถอะนะ
ครับ
สูตรเลยสูตรเลย
ยกมือขึ้นสอง เอาละกูไปแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เอาเจ้าที่ไปใส่ที่สูตรขอมาตั้งแต่อยู่อ่ะ
เมื่อ
ฮะ
มันจะเป็นมาต้องสูตรมึงเคยเห็นประเทศเขาเรียนมา
ไม่อยาก
เรียนออนไลน์
เอา
แล้วกูสูตรออนไลน์มา คือถ้ามึงเปิดแซงพวกกูตัวมึงหนังกูนี่
โอ้ ยมันบ่มีสูตรออนไลน์หรอก
กูที่เห็นผู้แรก
เอาจากตั้งมาได้ปีเดียวนี่แหละ
สี
พ่อกับแม่นี่ส่งลูกเขา หอขอให้ลูกฮักกันแพงกัน ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรต่อไปภายภาคหน้าในอนาคต ลูกทั้งสองคนนี้ สิได้ดูแลประชาราษฎร์และดูแลพ่อแม่นะลูกนะ
โอ้เนื้อหัวพระมเหสีมาตกเป็นห่วงดอก
นี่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 หลวงพี่
อะไรครับ
จะองค์เนื้อหัวองค์พระมเหสีจะไหนจะไหนพ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าได้เหรอลูก
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ต้องส่งความหวังดอกพะยะค่ะโอ้เสด็จพ่อเสด็จแม่ก็ต้องส่งเป็นห่วงดอกมองฉันสัญญาว่าจะดูแลปฏิดามณีแก้วนะเป็นอย่างดีเลยพะยะค่ะ
ถ้าฉะนั้นเราฝากมณีแก้วให้อยู่ในการดูแลของเธอด้วยนะผมก็มี
พะยะค่ะ
แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายเอ้ามาหอดมาถึงกันแล้ว ไปกินข้าวกินน้ำสก่อนจากเมื่อบานเมื่อซองของมันเด้อ
พระองค์พระเจ้าค่ะ ถ้าเป็นเช่นนั้นหม่อมฉันกับเมียของฉันขออนุญาต กลับบ้านกลับเมืองก่อนเด้อพระเจ้าค่ะ
อ้าวไปกินข้าวก่อนเด้อหมอคำปุ่นเอ้ย
บอกเป็นอย่างดอกพระเจ้าค่ะตอนนี้อิ่มอกอิ่มใจแท้แล้วพระเจ้าค่ะ หลวงคำมี หลวงคำมีเอ้ยลูก
หลวง
พอมาส่งลูกได้ซ้ำนี่ล่ะต่อไปครับจัดการเองเด้อลูกเด้อ
ทางนั้นออกไปทางนั้นเลยครับ
ขอบใจพอหลายๆคนที่เป็นทุกอย่างให้ลูกเอ้ย
ทางนั้นออกทางนั้น
ผู้ว่าน้ำกันน่ะก็กินข้าวกินน้ำสักก่อนค่ะ
ฝั่งนั้น ฝั่งนั้นออกทางนั้นเลยนะครับไม่ต้องสวนมา
ยังอยู่น้ำกินบ่อึดบ่อยาก
ในเรือนหอมณีแก้ว บางอับคองกะตาลายลูกผู้ชายคือผมจังแม่นบุญได้มาพอ หลวงคำมีบรสา ในเวลาโอกาสแอน เอามือหนึ่งจับแขน
อุ้ยอย่ามาจับเรานะหลวงพี่
เอามือหนึ่งโอบกอดไป
ปล่อยเราเนี่ย
บักทางไตอยู่บ่เป็น
เราบอกว่าปล่อย
หลวงคำมีในตื่นเต้น หัวใจสั่นสิรุนเฮียโอ้ยเมียจ๋าเมียจ๋าในเวลาพี่หลวงแล้ว
กลลงแมวกินปลายาง บ่มีทางได้ยินบ่
นี่ทำเป็นเหรียญโตเนาะสาวบริสุทธิ์เนาะ
ให้พ่อไว้สำนีอย่ามาไก่ฉันบ่ เอา
นี่คือเป็นตายานแท้
บัดนี้แก้วบ่มักเจ้า อย่าลามกจกกะบาล
อยู่ด้วยกันไปมันสิหักกันเองอะนะ
ยอมแต่งงานย้อนบังคับยาสวงละแนวนั้น
เป็นผัวเมียกันแล้วนอนน้ำกันฝ่าบ่พา อย่าขอมาผัวสิป้อนความสุขให้ขึ้นสวรรค์
อย่ามาจับเรานะ
ความสุขให้ขึ้นสวรรค์มาหอมกันมาได้ไหม
โอ๊ยไปแล้วนะลวง
โอ้ ว่าดีๆเราก็แล้วมิตรเวียงตัวนี้ มันเต็มที่แล้วท่านหัวปกติกับลอกแม่ หรือมักแบบอีกจึงอีกจึงแบบญี่ปุ่นให้ลอกมา หรือว่ามักแบบเกาหลีพร้อมฝรั่งนั่นให้มามา
ผู้เล่นสิ
หลวงขมิ้นน่ะจัดให้ มันนี่เกี่ยวในทุกความทานหรอมันนี้ ไอ้อายก่อนไอ้หอมอีกแล้ว
อย่าเข้ามาลงมาพี่ ลงมาพี่
เรื่องนี้ไม่ได้ตบดอก
อย่ามาให้กับเราแบบนี้นะ ทุเรศ
เป็นผัวเมียกันแล้ว เป็นผัวเมียกันแล้ว แต่งงานบ่ได้สอน แต่งงานแล้วบ่ได้สอน คนจะซาไปทางเมืองเอาให้แผ่นดินเหลือง จังสิสมใจอาย
แม่สวยมานี่แก้วได้แม่
มักทางไหนหรือทางความ มักทางไหนหรือทางความ ตะแคงมาก็ได้อยู่ สุดจะไม่อยากได้จริงแต่ งวดจักที่ผู้ยิ่งตายเบี้ยบักฮะ มักทางไหนหรือทางความตะแคงมากก็ได้อยู่ บัดทางใต้ก็เฮือสู่น้ำลายย่อยเหี่ยหวย เอามือไงออกรวยรวย จับหัวอวยอย่าหลับตานี่เมียจ๋าเมียจ๋าได้เวลาที่ลูก
หลวงคำนี้ปล่อยเลย
เอา จับหัวอวยอย่าหลับตานี่เมียจ๋าเมียจ๋าเคยเห็นไหมเฮ็ดหยังให้ลองเบา จับลงได้เลยนะ
มันสิลองดีกับร้องพันหลวงคำนี้
ไหวมากเลยเนาะ
ปล่อยแล้วจริง
องค์หญิง
สูญพันแล้วกูสูญพันแล้ว
มาเบิ่งใกล้ๆไปอีนี่
เดี๋ยว
ไม่หยังไม่หยัง หลวงคำมีเป็นอย่างคะ
หลวงครับพี่
พระธิดาบิดไข่หาม
ตายหาตายโหงพระธิดาผิดไข่หำหลวงคำมี
ช่วยกูด้วย
มาเบิ่งกันมาเบิ่งให้ยิง
โอ๊ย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 เจ็บโอ๊ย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 เจ็บ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ว่าตายว่าตายเราว่าตาย คนนี้
เธอทำไมเธอทำพี่ลวงได้ ดูดูดูคนใจดำ ทำไมถึงบิดไข่ทำได้ ซองกับมาไกลๆในนมเมื่อไงตั้ง
เดี๋ยวเด้อให้น้องใส่แว่นตาก่อน หลวงครับพี่
เป็นยัง
ได้ดำจะได้มากองออยอยู่บงไห้นะ
ได้ดับแม่มันได้ไหนหมอยเขาอีปอบกระดาษมองป้ายตากับน้ำตาแตกน้ำตาแตนซึ่งว่าเอามาท่าไข่หำสิบ่ด่วนความคัดแค่สามขั้นคุณตี
ไปมาเถียงกูกูเป็นหมอกูรู้ดี
ตีไปสั่ง
องค์หญิงเพคะ องค์หญิงไม่ต้องเป็นอย่างก็ต้องเห็นเช่นนั้นกับหลวงขมิ้นเพคะองค์หญิงน้องหญิงบ่เคยสั่งเคยสอนกับเผื่อนะเพคะ เฮ้ย
โอ้ยกินนม
ใครหำแล้วมันไม่ได้บิดเล่นนะเพคะองค์หญิง สั่งว่าเป็นนกกินแท้ สิมาปล่อยหลุดมือไปเลยทีเดียวเชียวล่ะขอว่าแล้วเสียวเติมน้อยอัศบะไอ
โอ้ยเอาตัณหากลับที่มันกูได้ด่ามึงดูน้องมือนี่เนาะ